เวลาเขาเงียบๆเวลาเขาเงียบๆเราก็มาง้อเขาเลย ไปตีค่ะ แม่ทำอะไรอยู่ เขาคิดถึงแม่น่ะ งานอยู่
ข้าวต้มไข่
พ่อโชคดีนะ พ่อเป็นผู้ชายที่โชคดีที่เจอแม่
ถ้าใบตองอันไหนที่มันใหญ่ๆก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้
อืม นี่ไงใส่เยอะอยู่
ก็อันใหญ่
มันจะได้แบบเนาะ
อืม ต้นกล้วยที่อาให้ให้ให้บักอะ มันมีเครือกล้วยด้วย แต่ว่า ส่วนหนึ่งอะมันตายไปแล้ว
เหรอ
เออ
มันหักใช่ไหม
อืมมันหัก
อืม
แต่ว่ามันยังมีกล้วยลูกเล็กๆอยู่ ตรงอันนั้นอะ วันนี้มาทำข้าวต้มมัดค่ะทุกคน ทำข้าวต้มมัดทานเอง แล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆบ้าน
ถ้าสมมุติข้าวแข็งนี่ก็แสดงว่าเราแช่ข้าวน้อยเนาะ เราแช่ข้าวน้อย อืม อันนี้เอาไว้ให้พี่มอนกินมันงาม เอ๊ะ เรากินพี่มอน มิได้แม่นว่าเฮ็ดแล้วบ่มีค่าดอก
สวยๆแล้วให้เด็กดี
<laughs>
ของมันเก่าเลย <laughs> ไอเหมือนตอนแรกๆเออหมาเห่าน้อง
ฮะ
พี่หมาเห่าน้องเอ้ยหมามันเห่าคนงามจ้าไอ้ผัวเมียที่ได้กันใหม่
อืม
บอกว่าพี่หมามันเห่าน้องบอกมันเห่ามันเห็นคนงามก้ามันก็เห่า <chuckles> พอนานๆไปบอกพี่หมามันเห่าน้องนั่นน่ะมันเห็นปี่ <chuckles> คำพูดก็เปลี่ยนไปแล้วแก
เก่าแล้วเนาะ
เก่าแล้ว คนเรานี่ก็เออเนาะใหม่ๆอะไรก็ดีน้ำต้มผักก็ว่าว่าหวาน
ทับอันนี้สิ อืม หือ